สวัสดีกันด้วยนะครับกับผม kong321gamer tv นะก็จะมาเอ่อแถลง part สองครับ ก็ตั้งแต่ part แรกครับเมื่อก่อนผมชื่อว่า ล็อก ดอท คอม นะครับ ก็ผมก็วันนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เป็นชื่อ kong321gamer tv เกม เกมเมอร์ เกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ครับ นี่ครับ เออวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำเลยนะครับ ก็ตอนนั้นครับที่ผมลงคลิปใช่ไหมครับ ก็มีอันนี้ครับ แอปนี้ครับ แอปที่ผมอ่านอยู่ครับ มันอัปเกรดพอดีเลย นั่นแหละครับ แล้วผมก็ความจำเครื่องไม่พอครับ ก็ไปลบเกม Transformer ก็ได้เลยครับ ก็ที่จากหายไปกันนานนานครับ จนได้เลยครับ ทุย โอเค นี่ครับทุกคนแปลกใจไม่ใช่ครับ ใช่ไหมครับ ว่าพี่พี่พี่น้องๆหรือน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆถามว่าพี่พี่พี่ใช้โฟนเหรอ น้องๆใช้โฟนเหรอ เปล่าครับผมไม่ใช้ให้โฟนนะนี่ครับ ผมมันเป็นแอปครับ เดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยว มัน นี่ครับแอปนี้ครับ นี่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 แอปนี้นะครับ นี่ผมใช้แอปนี้แล้วก็แอปนี้ แล้วก็แอปนี้ครับสามแอปนะครับ มันจะหลายแอป นี่ครับคุณถ้าคุณต้องการอยากจะเป็นกลับหน้าเดิมครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับอย่างนี้ครับ โอเค ก็พอดีว่าอยากหายไปนานมากเลยครับ ก็คิดถึงทุกคนเลย ก็ part สองเปิดคลิปนะครับ part นี้ก็สวัสดีครับ แล้วก็อย่ากดไลค์ให้ผม subscribe ด้วยนะครับ ก็สวัสดี สวัสดีครับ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 บ๊ายบาย